หลังจากจัดต้นคริสต์มาสที่ร้านแล้ว ก็เหลือที่บ้านนะคะทุกคน จริงๆแล้วเพียนน่าจะเสร็จตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วทุกคน แต่พอดีไม่สบายค่ะ เนี่ยก็เพิ่งฟื้น ว่าจะไม่จัดก็ไม่ได้ค่ะ ลูกๆกับสามีเขาเรียกร้อง เหมือนเดิมค่ะคอนเซปต์เพียน จัดเบาๆพอเป็นพิธีค่ะ เข้าเมืองหลิวต้องหลิวตาตามนะคะทุกคน ปีละครั้ง ต้นคริสต์มาสต้องมีทุกบ้านค่ะ จะต้นเล็กต้นใหญ่ไม่ว่ากันนะคะ ปีนี้เป็นเน้นสบายค่ะ เพียงก็ใช้ต้นคริสต์มาสสำเร็จรูปเลยนะคะ สบายตรงเขาจะติดลูกบอลมาให้แล้วค่ะ แล้วเรามาแต่งเสริมนิดๆหน่อยๆ ห้องนี้ก็จะจัดเอาไว้เพื่อเป็นการรวมตัวกันในครอบครัวค่ะ ก็จะเอาไว้นั่งเล่นนั่งดูหนังด้วยกันนะคะ ปีนี้เป็นบอกทุกคนละ ไม่เน้นของขวัญนะคะ ของเยอะจนไม่มีที่เก็บแล้วค่ะ ของใช้ก็ใช้แทบไม่ทันนะคะทุกคน จะครบปีแล้วของเก่ายังใช้ไม่หมดเลยค่ะ สายไฟอันนี้เป็นก็จะไปห้อยหน้าต่างนะคะ ส่วนสีเหลืองทองฟรุ้งฟริ้งนี่เป็นจะเอาไว้ตรงหน้าเตาผิงค่ะ ว่าแล้วช่วงนี้หลายคนไม่สบายค่ะ อากาศเปลี่ยน แถมเพียงได้ดูข่าว ที่ว่าทางอเมริกาค่ะ เจอไข้หวัดนก ที่มาจากนม ล่าสุด ได้ยินข่าวว่าคนอเมริกันที่เดินทางมาจากสเปนเข้าไทย ตรวจเจอโอไมครอน ถือเป็นรายแรกในประเทศไทยค่ะ ขออย่าให้ระบาดเหมือนโควิดนะคะ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ไข้หวัดนกระบาดนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะทุกคน ส่วนตอนนี้ทางอังกฤษก็มีไข้หวัดแล้วเป็นไอค่ะ ระบาดอยู่ตอนนี้ เดินไปทางไหนก็จะได้ยินเสียงคนไอค่ะ หน้ากากก็ไม่ได้ใส่กันหรอกค่ะ ใจนักเลงกันทั้งประเทศ ตอนนี้เพียงก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เป็นไงคะ สวยไหมเอ่ย น่ารักกรุบกริบอยู่นะคะทุกคน